สวัสดีค่ะ พบกับเดือนและ DuEasy นะคะ วันนี้เดือนจะมารีวิวม่านสำหรับร้านกาแฟนะคะ ร้านของเดือนเนี่ยอยู่ทางทิศ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ข้างข้างที่เห็นตรงนี้ตอนนี้เป็นทิศใต้นะคะ เพราะฉะนั้นร้านของเดือนเนี่ยก็จะรับแดดเข้าไปเต็มๆนะคะ อากาศก็จะร้อนมากนะคะ ทีนี้ถ้าเราติดม่านม่านแบบที่บ้านเนี่ยมันก็จะช่วย เรื่องของ ป้องกันแสงแดดหรือว่าความสวยงามมันไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ ก็มีการดูเลือกแบบว่าเป็นม่านม้วนนะคะมูลี่นี่เขาไม่ใช้ละนะคะ เหมาะสำหรับเป็นออฟฟิศแต่ว่าถ้าเป็นร้านกาแฟเนี่ยมันจะเป็นม่านม้วนนะคะ ประมาณนี้ อ่า ทีนี้ม่านม้วนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูใกล้ๆ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นตัวที่ช่วยป้องกันแสง ยู วี ได้ระดับหนึ่งนะคะ เป็นแบบทึบ อ่าแบบทึบแต่ว่าเราสามารถมองเห็นด้านนอกได้นะคะ ถ้าให้ดูไกลๆนะคะ แล้วมันช่วยเรื่องของการกรองแสงนะคะ แล้วก็ มันมันดูสวยงามเวลาที่เราเก็บนะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะ เอานี่ดึงลง ถ้าเวลาเก็บเนี่ยมันก็ไม่เกะกะนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้า ถ้ามาตรฐานเนี่ยก็คือว่าสามารถซื้อม่านม้วนแบบนี้ได้ที่ Home Pro ไทยวัสดุหรือว่า Global House ได้นะคะ มันจะมีขนาดมาตรฐานแล้วก็มีหลายสีหลายลายให้เราเลือกนะคะ แต่ว่าพอดีม่านของ อ่าบานหน้าต่างที่เดือนทำเนี่ยมัน มันค่อนข้าง ใหญ่นะคะ ก็เลยสั่งตัดพิเศษ สั่งทำมีอยู่ หน้าต่างสามด้านและประตูอีกหนึ่งด้านเนี่ย เดือนหมดไปอยู่หมื่นห้า ประมาณหมื่นสองห้าร้อยนะคะ ไม่ใช่หมื่นห้า ทีนี้มาดูนะคะ นี่ แดดเข้าเต็มๆเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ แดดร้อนมาก แล้วเดี๋ยวพอเราเอาม่านม้วนลงนะคะ จะดูว่าแสงที่เห็นเนี่ยมันจะลดลงไหม นี่นะคะ เดือนเอาม่านม้วนลงด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งยังเปิดอยู่นะคะ มันสามารถช่วยกรองแสงจากด้านนอก แสงแดดด้านนอกนะคะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วทีนี้คนที่นั่งข้างในร้านเนี่ยสามารถมองเห็นบรรยากาศด้านนอกได้ อ่า โดยที่มันไม่ทึบนะคะ แต่ถ้าเป็นมูลี่หรือว่าม่านเนี่ยมันจะทึบมันก็ จะดูอึดอัดหรือว่ามันมันเหมือนแบบ ร้านเราไม่เปิดอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างนี้มันโอเคกว่านะคะ เห็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ แต่ตอนกลางคืนนี่ถ้าเราเราส่องดูมันก็จะเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าคนภายนอกถ้าไม่ได้มาส่อง ส่องติดก็จะไม่เห็น เห็นไหมคะ แสงมันหายไปเลยนะคะ เราก็ใช้เวลาที่ว่าอากาศร้อนตอนช่วงบ่ายๆที่แสงแดดเข้านะคะ นอกจากนี้เราสามารถปรับระดับว่าเราจะให้ม่านเนี่ยลงมาประมาณไหนก็ได้นะคะ ถ้าร้อนนิดนึงก็อาจจะลงสักครึ่งนึงให้มองเห็นบรรยากาศข้างนอก หรือว่าถ้าร้อนมากก็เอาลงหมดเลยได้เหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิว ม่านม้วนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตอนนี้เดือนทำร้านกาแฟของเดือนอยู่ ก็เลยว่าบางบางทีเนี่ยบางอย่างบางเรื่องนะคะ มันน่าสนใจก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องของม่านม้วนเนี่ยตอนแรกไปบอกที่ร้านก็เรียกว่ามูลี่มูลี่นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้เขาเรียกม่านม้วนนะครับ เอ่อ เราก็ก็คิดว่าคงยังยังมีคนที่ยังไม่ทราบนะคะ แล้วก็สนใจที่อยากจะติดตั้งนะคะ สามารถสั่งตามพวกร้านผ้าม่านได้นะคะ เขาก็จะมีบริการพวกนี้อยู่นะคะ ถูกใจอย่าลืมกดติดตามช่อง DuEasy นะคะ มีคลิปสอนทำขนมทำอาหาร และรีวิวต่างๆมาฝากกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ